สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็จะพาไปถอยหลังจอดรถกันนะคะ ทุกคนทุกคนเป็นไหม คือก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนแบบถอยจอดอะฝึกเองไงทุกคนฝึกเองมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนี้ทุกคนมีพี่รปภมาจากไหนไม่รู้เขามาบอกถอยหลังบอกเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ย อีแม่ไปไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> อีแม่งงมากเลยค่ะ พอมีคนมาบอกเดินหน้าถอยหลังคืออีแม่งงค่ะ อีแม่ไปไม่เป็นเลย เพราะปกติดิฉันจะจอดเองนะคะ จอดเองคือแบบคือดูเองอะดูเองมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าจอดได้ค่ะ รอบเดียวก็ได้ค่ะทุกคน แต่พอมาวันนี้โหเขาไม่รู้เขามาจากไหนอะทุกคนก็เขาก็มีน้ำใจดีปกติห้างนี้มันจะไม่มีรปภมาบอกนะว่า เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ย เราสามารถเข้าไปจอดเองได้เลยทุกครั้งก็เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนแต่มาวันนี้นะคะ โอ้มีรปภมาโบกให้ว่ะเฮ้ยอะถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอีแม่งงค่ะโอ้กูจะไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง กลายเป็นว่ายากไปอีกเธอ ทุกครั้งฉันดูเองไงฉันดูเองฉันก็เข้าได้ของฉันใช่ไหมแต่ทีนี้เขาก็บอกเดินหน้าไปอีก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 คือสายตาเรากับสายตาเขามันไม่เหมือนกันเนาะสายตาเรามองในรถน่ะเราก็ไม่กล้าเดินหน้าอีกเราคิดว่าเหมือนมันพอแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็โบกให้ไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยอีแม่ก็เริ่มไม่แน่ใจค่ะ กลายเป็นว่าโอ้ เดินหน้าถอยหลังอยู่3รอบค่ะทุกคน <laughs> มีใครเป็นบ้างอะทุกครั้งจอดเองก็คือแบบเราดูเองไงเราจะรู้ไง ว่าได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอมีคนมาโบกงงค่ะเป็นเหมือนกันไหมคะหรือว่าแม่เป็นคนเดียว <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ